ปัจจุบันเนี่ย เป็นออนไลน์นะคะ ข้อดีก็คือ ลดเวลาและ ลดค่าใช้จ่ายในการเดินในการเดินทางของพวกเรานะคะ แต่เราก็ต้องปรับนะคะปรับตัวเองนะคะ ปรับตัวเองให้ เท่าทันเรียนรู้ให้เท่าทัน ที่ที่จะ ชอบเน้นในเรื่องการเรียนรู้นะคะเรียนเรียนรู้นี่สำคัญสำคัญมากนะคะ เราต้องจำเป็นต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เราก็ต้องเรียนเรียนรู้
เครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ใช้สมาร์ทโฟน และถ้ามันจะจำเป็นต้องใช้สมาร์ทโฟนล่ะครับอาจารย์ทำยังไง ก็ก็ทำได้ก็สามารถทำได้นะครับแต่เพียงแต่ว่า ท่านอาจจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยเช่นสมาร์ทโฟนเรามันดีอย่างหนึ่งนะครับมีกล้อง มีไมค์สามารถใช้กล้องใช้ไมค์ที่ตัวเครื่องได้เลยแต่ข้อเสียมันคือจะไปอย่างนี้ครับไปไปตามนี้ ถ้าจะใช้จากสมาร์ทโฟนเป็นผู้จัดท่านต้องมีอย่างหนึ่งครับก็คือขาตั้งกล้องแบบนี้ นะครับนี่ขาตั้งกล้องแบบนี้เลยหรือเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับเพื่อตั้งสมาร์ทโฟนให้อยู่กับที่ไม่ไม่ขยับไปขยับมานะครับนี่คือการจัดแต่ถ้า เป็นผู้เข้าร่วมอบรมไม่ต้องถามถึงครับไปอย่างเงี้ยครับ ขับรถอยู่ก็ประชุมได้นะครับมีอินเทอร์เน็ตเสร็จเลยนะครับเราจะประชุมออนไลน์ไม่ได้นะครับเราจะเป็น host ไม่ได้เลยแล้วก็ผู้เข้าร่วมไม่รู้จะจอยยังไงโอเคผู้เข้าร่วมอาจจะทุกคนอาจจะใช้โทรศัพท์มือถือจอยได้เพราะมีอินเทอร์เน็ตที่มือถืออย่างตอนนี้ผมก็ใช้อินเทอร์เน็ตตัวเองเพราะว่า Wi-Fi ที่นี่ไม่แรงก็ต้องใช้มือถือตัวเองไปก่อนเพื่อจอยเข้ามาร่วมเข้ามา
เขาซื้อไหมครับ ไม่ซื้อ ข้าวมีสิ่งปลอมปนมีสิ่งเจือปนเยอะเขาซื้อไหมครับไม่ซื้อครับซื้อก็ให้ราคาต่ำกว่าเดิมถูกต้องไหมครับเพราะคุณภาพมันไม่ดี คุณภาพไม่ได้ไปเพิ่มราคาต่อหน่วยนะครับ แต่ไปเพิ่มความเชื่อมั่น เพิ่มสิ่งที่ดีให้กับตัวสินค้าทำให้เป็นที่ต้องการพอเป็นที่ต้องการก็มีการซื้อกำลังซื้อเพิ่มมากขึ้นเราก็จะได้เป็นยังไงครับ เพิ่มขึ้น